ด้วยคุณค่ามากมายที่เราได้รับการแบ่งปันจากทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จึงอยากให้ทุกคนได้ทราบถึงสถานการณ์ของสิ่งแวดล้อมเหล่านั้น โดยทราบกันดีว่า สิ่งแวดล้อมต่างๆ มีความเชื่อมโยงกัน รวมถึงเชื่อมโยงกับการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคม หลังการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 คลี่คลาย เศรษฐกิจทุกภาคการผลิต รวมถึงภาคการท่องเที่ยวเริ่มฟื้นตัว โดยคาดว่าจะมีการขยายตัวต่อเนื่อง ส่งผลให้การใช้ทรัพยากรและพลังงานกลับมามีแนวโน้มเพิ่มขึ้น ทุกวันนี้ประเทศไทยมีประชากรโดยรวมลดลงเล็กน้อยในปี 2564 สัดส่วนวัยแรงงานและวัยเด็กมีแนวโน้มลดลง ขณะที่ประชากรในวัยสูงอายุเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ 18.5 จัดอยู่ในสังคมสูงวัย มีอัตราการย้ายถิ่นลดลง และอัตราการว่างงานเพิ่มขึ้น การนำเข้าทรัพยากรแร่ที่ผ่านมามีแนวโน้มคงที่ โดยมีการนำเข้าถ่านหินสำหรับใช้เป็นเชื้อเพลิงในปริมาณมากที่สุด ส่วนภาคพลังงานมีการนำเข้าพลังงานขั้นต้นเพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมา ขณะที่สัดส่วนการใช้พลังงานหมุนเวียนลดลง การเกษตรเป็นภาคการผลิตหลักของประเทศ ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาการนำเข้าสารเคมีทางการเกษตรและปุ๋ยเคมีมีแนวโน้มลดลงสำหรับปี 2564 มีการนำเข้าปุ๋ยเคมีกว่า 5 ล้านตัน ส่งผลให้เกิดสารเคมีตกค้างในดิน ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาพื้นที่ป่าไม้ของประเทศค่อนข้างคงที่ ส่วนคดีการกระทำผิดเกี่ยวกับสัตว์ป่าลดลง ขณะเดียวกันความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรประมงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ด้านสัตว์ทะเลหายากเกยตื้น ส่วนใหญ่เป็นเต่าทะเล มีสาเหตุมาจากการพันรัดของขยะทะเล ติดอวนประมง และการป่วยตามธรรมชาติ นอกจากนี้มีการสูญเสียแหล่งที่อยู่ตามธรรมชาติ และมีชนิดพันธุ์ต่างถิ่นที่รุกรานเพิ่มขึ้น ส่งผลคุกคามต่อความหลากหลายของชนิดพันธุ์พืชและสัตว์ ในปี 2564 ประเทศไทยมีอุณหภูมิเฉลี่ย 27.5 องศาเซลเซียส สูงกว่าค่าปกติหรือ 27.1 องศาเซลเซียส ปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยเพิ่มขึ้น ซึ่งก็สูงกว่าค่าปกติเช่นเดียวกัน ด้านการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของประเทศ ส่วนใหญ่มาจากภาคพลังงาน ปี 2564 การปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากภาคพลังงาน ต่อผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศลดลง เป็นผลจากภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัว คุณภาพอากาศในเมืองใหญ่ โดยรวมยังอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานและดีขึ้น แต่ยังพบบริเวณที่ฝุ่นละออง PM10 เกินมาตรฐานในบางพื้นที่ ได้แก่บริเวณเหมืองแร่หินอุตสาหกรรม ส่วนบริเวณที่ฝุ่นละออง PM 2.5 เกินมาตรฐาน ได้แก่เมืองใหญ่ในภาคกลางและภาคเหนือ ส่วนหมอกควันภาคเหนือในปี 2564 ลดลงจากปีที่ผ่านมา ขยะมูลฝอยชุมชนที่เกิดขึ้นในปี 2564 มีปริมาณลดลงจากปีที่ผ่านมา แต่มีสัดส่วนของพลาสติกเพิ่มขึ้น ขณะที่ปริมาณมูลฝอยติดเชื้อเพิ่มขึ้น มีสาเหตุมาจากการป้องกัน และดูแลรักษาผู้ที่มีความเสี่ยง และผู้ติดเชื้อโรคโควิด -19 ในอนาคตอันใกล้ การเปลี่ยนแปลงด้านสิ่งแวดล้อม จะได้รับผลจากการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจทำให้เกิดการขยายตัวของชุมชน และพื้นที่ปลูกพืชเศรษฐกิจ การปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากภาคพลังงาน ขยะและของเสียจะเพิ่มขึ้น ส่งผลต่อถิ่นที่อยู่อาศัย ของพืชและสัตว์ทั้งบนบกและในทะเล อีกทั้งจะต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่แปรปรวนเพิ่มขึ้น แนวทางการรองรับการเปลี่ยนแปลงด้านสิ่งแวดล้อมในระยะต่อไปจะขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย โดยเฉพาะแรงขับเคลื่อนจากเศรษฐกิจสีเขียว การมุ่งสู่เป้าหมาย ความเป็นกลางทางคาร์บอน เงื่อนไขทางการค้าระหว่างประเทศ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่ทำให้ภาคส่วนต่างๆ ต้องปรับตัวและร่วมมือกันมากขึ้น หวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะทำให้ทุกคนได้รับรู้และตระหนักถึงสถานการณ์คุณภาพสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้น และช่วยกันส่งต่อเพื่อร่วมกันขับเคลื่อนการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของประเทศให้มั่นคงและยั่งยืน